ครับสวัสดีครับทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khmer Speak Thai ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปจังหวัดหนึ่งของกัมพูชาที่ โด่งดังในเรื่องของเพชรของพลอยครับ ตอนนี้เรากำลังวิ่งอยู่เส้นทางจาก จังหวัด พัทบองติดกับชายแดนบางแหลมถ้าทุกท่านมาเที่ยว จังหวัดไพลินทุกท่านก็มาตาม เขตชายแดนบ้านแหลมนะออกมา ตอนนี้ ผมกำลังจะไปที่จังหวัดไพลินเดี๋ยวจะให้ทุกท่านรับชมเกี่ยวกับเพชรกับพลอย ที่มีขายอยู่ ในจังหวัดไพลิน ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามทุกท่านจะได้รับวิดีโอใหม่ๆเกี่ยวกับ สถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เกี่ยวกับ อาหารการกินของประเทศกัมพูชาแปลกๆครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันต่อครับ ครับเราวิ่งมาเรามาถึงตรงนี้เป็นทางแยกเป็นวงเวียน เป็นวงเวียนทุกท่านก็วิ่งทางตรงครับ วิ่งตรงไปเลย
อีก500 เมตรเลี้ยวขวา
ឆ្វេងត្រូវហើយត្រូវ GPS
ครับพอมาถึงตรงนี้เรามีวงเวียนอีกวงเวียนหนึ่งเป็นวงเวียนโค
វងវៀន មួ មួ
เราก็ต้องเลี้ยวซ้าย ถ้าเลี้ยวขวาเป็นชายแดนไทย นี่เราก็วงเวียน
ออกจากวงเวียนไปสู่160แล้ววิ่งตรงต่อไป
แล้วเราก็วิ่งตรงไปอีกสักพักหนึ่ง ประมาณ กี่กิโล
អឺ
วิ่งตรงต่อไป
เร็ว11กิโลเฮ้ย
ก่อน วิ่งตรงต่อไป
600 เมตรเลี้ยวซ้าย
ตรงประมาณ10 กิโล โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงในตัวเมืองจังหวัด ไพลินนะครับ กำลังขี่เข้าไปในตัวเมือง เดี๋ยวเราไปดู เกี่ยวกับ พลอยที่มีขายอยู่ สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดไพลิน ตอนนี้เราเข้าตัวเมืองแล้วครับ จังหวัดไพลินเป็นจังหวัดหนึ่งติดกับจังหวัดพัทบอง แล้วก็ติดกับชายแดนประเทศไทย อันนี้เราวิ่งตรงไป ในวงเวียน เอกราช ครับตอนนี้เรามาถึงวงเวียนเอกราชของกัมพูชานะครับ จังหวัดไพลิน เดี๋ยวอีกสักพักผมจะไป สถานที่สักการะบูชาของ จังหวัดไพลินที่มีการนิยม แล้วก็ ขึ้นไปกราบไหว้
เราไปแล้วไหนบอก เราไปแล้วไหน
สถานที่
จ้า
เคารพบูชา ของ ประจำจังหวัดไพลินนี้
បង ឯងនៅណា
ก็คือแม่ญาติครับแม่ญาติ
ត្រូវ មក ថតវីដេអូ ថតអីណា ទេបង
องค์แม่ญาติที่ศักดิ์สิทธิ์ อยู่จังหวัดไพลิน เดี๋ยวไปดูครับ
ចា
โอเคครับ ตอนนี้ผมกำลังขึ้นเขา ที่ สักการะบูชาของ แม่ญาติอยู่
មុខទៀតហើយ
นี่หลัง
មុខនោះហី អូដល់ទៅ
อ๋อตรงไปกำลังขึ้นเขา เป็นเขายายาตครับยายาตเป็นที่สักการะบูชาของ จังหวัดไพลิน ตอนนี้เรากำลังทำการ ขับรถขึ้น เดี๋ยวไปดู กราบไหว้ แล้วก็ไปดูบรรยากาศอยู่บนเขา โอเค ตอนนี้เรามาถึงบนเขาแล้วครับ บนยอดเขาแล้ว
จอดข้างหน้าข้างใน หนู ข้างนอกข้างนอก จอดข้างนอก จอดข้างใน
เคยครับ ตอนนี้เรามาถึงที่จอดรถละ โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงอยู่บนยอดเขาของจังหวัดไพลินมีสถานที่สักการะบูชาของ พระสยามไตร เป็นพระพุทธเจ้า เป็นที่ เก็บ พวกเพชรพวกพลอยของที่นี่ครับ ที่นี่เขา ก่อสร้างในปี 2013 ครับ 2013 แล้วเสร็จในปี 2017 ครับ แล้วเสร็จในปี 2017 ครับ ก็ นี่เป็น บรรยากาศรอบๆครับ อยู่บนเขาจังหวัด ไพลิน อยู่บนนี้เราเห็น วิวในจังหวัดไพลินได้ทั่วครับ เห็นได้ทั่วเลย เดี๋ยวเราดูบรรยากาศรอบๆแล้วค่อยเข้าไปดู ใน ปราสาท
ឡើងមកខាងលើមានកន្លែងចតឡានអូ ចាលើខ្ពស់ភ្នំហ្មងណាស្អាតណាស់ព្រះស្អាត
โอเคครับ เดี๋ยวไปดูข้างในครับ ไปกราบ ไหว้
បែរមកមូលមកឆ្វេងដៃមកឃើញភ្នំយាយ៉ា
นี่เป็นปราสาท ประตูแปดทิศครับ เป็นปราสาทประตูแปดทิศ มันจะมีประตูทั้งแปดทิศเลยครับ มีประตูทั้งแปดทิศ
ដល់យាយ៉ាមានផ្លូវឡើងភ្នំមកអូឡើងមក
ครับตอนนี้เรา ขึ้นมาบนปราสาท ประตูแปดทิศ ครับทุกท่านถ้ามีโอกาส แวะมาเที่ยวได้ครับตรงนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ ดังของกัมพูชา แล้วก็มีปราสาทประตูแปดทิศอยู่บนเขา ใน ตัวเมืองของไพลิน เป็นศูนย์กลางของไพลินจังหวัดไพลิน เราสามารถมองเห็น เมืองไพลินทั้งเมืองครับตอนนี้ ก็กำลังเดินรอบๆให้ทุกท่านดู ประตูปราสาทแปดทิศตอนนี้ คือประตูปราสาทแปดทิศ แล้วก็ข้างในจะเป็นที่ สักการะบูชาของ พระพุทธเจ้า องค์ พระสอาเมตรีแล้วก็มีพวกเพชรพวก พลอยอยู่ในนั้น เดี๋ยวค่อย ไปดูครับ ครับมายืนอยู่ตรงนี้เราจะเห็นตัวเมืองของ จังหวัดไพลินทั้งเมืองครับ โอเคครับเดี๋ยวเข้าไปกราบไหว้ บูชา โอเคครับทุกท่านครับนี่เป็นพลอยของจังหวัดไพลินที่ อยู่ในจังหวัดไพลินที่โด่งดัง จะมีพวกเพชรพวกพลอยตอนนี้ ก็ <coughs> พลอยนี้มีติดอยู่รอบ องค์ พระพุทธเจ้า มีติดอยู่รอบเลยครับ นี่ก็พลอย องค์พระพุทธเจ้าข้างบนก็เป็นติดพลอยอยู่ข้างบน แล้วก็รอบๆ ฮะ ครับนี่ លោកយាយ នេះអង្គព្រះស្អាតមេត្រីមែនទេលោកយាយ នេះហ៎ អូ โอเคครับเดี๋ยวพาทุกท่านไปชมพลอยอยู่ข้างล่างที่ มีเขาขายพลอยอยู่ข้างล่าง ต่อ ครับตอนนี้ กับผมถ่าย ปราสาทเรียบร้อยแล้ว ก็กำลัง ลงไปข้างล่างเพื่อ ที่จะไปดูไอ้ ตลาดที่เขาขายพวกพลอยครับ จังหวัดไพลินเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีพลอยเยอะ ที่สุด ในกัมพูชา อ๋อเมื่อกี้ไปทางนู้นตรง พอขากลับก็ มาลงทางนี้ ครับตอนนี้มาถึง รอบๆเขายายาต เราไปจอดรถตรง ไอ้ลานจอดรถแล้วก็ไป เดินไปดูพลอยกันครับ ยายาตอยู่ไหนเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่เหรอ
เหียงบนเหรอยายาต
ก็ไงอันนี้รถแล้วก็ปี
ตอนนี้เรามากราบไหว้ เทพยายาตกันครับ เป็นเทพศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ นี่เขามีขายธูป เพื่อที่จะกราบไหว้ ซื้อธูปไปกราบไหว้ยายากัน นี่เขากำลังดูพลอย
អូយស្អាត
ចង់មើលអាបងខ្មៅខ្មៅវិញ
មកនៅទៅមក
និល
សាដៃ
គ្រឿងកន្លែង
ណាគ្រឿងកន្លែង មានកបលត្បូង
មានតែមកគូ
អូពណ៌ក្រហម
មានតែត្បូងបងឯងយកទៅធ្វើខ្លួនឯងនេះបងពេជ្រប៉ៃលិនណាស្អាតស្អាតហ្នឹងខ្ញុំឆ្នៃហើយអាហ្នឹងទៅដល់ចាប់កវលមកគ្រាប់មកគ្រាប់ស្អាតហ្មងហើយសិនណាបង
បងពេជ្រប៉ៃលិន
នេះ
អានេះពេជ្រហ៎
បងពេជ្រ
បងពេជ្រ
គេហៅពេជ្រប៉ៃលិនបងចាប់កវលមកគូស្អាតហ្មង6លី2មុខហើយមិនថ្លៃណាបងធូរថ្លៃគូ50គូម៉ាន50បងបើអាពង7 30រៀលអានេះគេហៅត្បូងពេជ្រប៉ៃលិនបងពេជ្រស្អាតអូចាំងណាបងនេះអានេះពងពើវា
ចានេះត្បូងដែលអត់ទាន់ច្នៃមែនទេបងអូ
បងនេះ
อันนี้เป็นพลอยที่
ខ្សែដៃក៏មាន
ยังไม่ได้เจรไนเป็นแบบนี้
អីក៏បានដែរ
ចាំងរបៀបពេជ្រ
ចាដាក់តែកវលធ្វើសាច់ដាក់ទៀតអស់50រៀលរកអី
เป็นแบบนี้ครับ ที่ยังไม่ได้ทำ
អង្គគឺយកសិនឲ្យ
ส่วนในตู้จะเป็นพลอยที่ทำแล้ว ชอบខ្មៅធំធំនេះបង
អនិលបង
និលហ៎
ចាធូរថ្លៃបងនិលហ្នឹងមួយក្រាស់2000រៀលយើងខ្ញុំក្រាស់ទឹកលុយ
អូ
មួយគ្រាប់3 40000 50000 100,000តាមគ្រាប់ទូចគ្រាប់ធំ
ចង់បានមកគ្រាប់មកដាក់ជៀននេះ
មានតា
មើលប៉ិនជាហ្នឹង
អូ
អញជួយមើល
អញ្ចឹងដឹងតែអត់មានហើយវាអត់ងាយមានដូចគ្នាទេ
អត់យកដូចទេថាយកមកដាក់
វាអត់មានងាយមាន
អត់មានទំហំប៉ុនគ្នា
អូ
វាងាយមាន
នេះថានេះអាពួកនេះ
តែយើងយកមកគ្រាប់យកឲ្យគេធ្វើបាន
បានបើបងឯងទិញថ្មីបាន
អឺ
ទិញថ្មី ឲ្យគេ ធ្វើឲ្យចឹង ហី
ហើយរើស មើលទៅ ខ្លាច វាមានចៃដន្យនេះហេងទៅមានទៅ
នេះខ្ញុំឃើញអានេះអូអានេះរូបបេះដូង
ចា
อันนี้គេហៅអីគេត្បូងអីគេ
និលបង
និល អានេះ
អានេះ នៅ
เป็นพลอยนิล สีดำ
នេះ
สีดำ เยอะครับสวยสวย
នៅនឹងរីសតហ្នឹងហ្មងឯង
โอเคครับ สำหรับตอนท้ายในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องคนไทยทุกท่านที่ ติดตามคลิปวิดีโอของกับผม Khmer Speak Thai ไว้โอกาสหน้าผมจะ เอาไปถ่ายคลิปวิดีโอสถานที่สวยๆของกัมพูชาแล้วก็ ท้องที่ท่องเที่ยวที่ดังๆในกัมพูชาฝากทุกท่านอีกนะครับ สุดท้ายนี้ก็ ฝากทุกท่านกดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อจะได้รับ วิดีโอใหม่ๆก่อนเพื่อนครับ ก็ ถ้าทุกท่าน มี โอกาสมาเที่ยวที่กัมพูชาก็สามารถติดต่อกับผมได้เพื่อติดต่อเป็นไกด์ให้พาท่องเที่ยว หรือก็ติดต่อมีรถเหมา สำหรับทุกท่านคนไทยอยากมาเที่ยวกัมพูชา ก็รับประกันว่า ทุกท่านสนุกกับ การพาเที่ยวกับผมครับ ก็โอกาสนี้ก็ต้องขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอเค